อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึก
นะฮะ
ครับ
ความดีใจกับหนังเรื่องแรกในที่สุดมันก็ออกมาแล้ว
ครับก็ดีใจมากๆครับเคยใฝ่ฝันว่าเราจะมีแบบหน้าตัวเองแบบแสดงอยู่ในจอใหญ่อันนี้ก็แบบจอภาพยนตร์แบบครั้งแรกก็เป็นภาพยนตร์แบบครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยก็รู้สึกดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับผมก่อนหน้านี้ที่จะได้เล่นก็รู้สึกกดดันมากๆอย่างที่บอกคิวหนึ่งแบบโอ้โหต้องแบบทำการบ้านหนักมากเพราะว่าภาพยนตร์กับซีรีส์ละครแบบ ใช้ศาสตร์ที่แบบรู้สึกแตกต่างกันมากมีความเรียวอย่างที่หนูบอกจริงๆที่แบบ เรียวจริงๆนะครับผมแต่ก็ทำเต็มที่แล้ว
อืมแล้วนิวได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยเรา
ใช่ครับก็จริงๆไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สักวันหนึ่งจะได้เล่นเอ่อหนังสักวันหนึ่งหน้าตัวเองจะไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยครับไม่เคยคิดเลยซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วครับแล้วก็กำลังจะออนในอีกไม่กำลังจะออนในอีกหนึ่งเดือนแล้วด้วยครับก็
เออ
ตอนแรกที่ เห็นบทก็รู้สึกว่าโหยมันมีส่วนที่ยากยากเหมือนกันครับแล้วก็ท้าทายมากๆเลยซึ่งเป็นแนวโรแมนติกแล้วก็มีสยองขวัญด้วยซึ่งเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับและบวกกับการที่เป็นภาพยนตร์ด้วยซึ่งก็ใช้ศาสตร์การแสดงที่ไม่เหมือนกับการเล่นซีรีส์ด้วยครับก็มาทำการบ้านเยอะเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวิร์กช็อปหรือว่าการปรับตัวตั้งแต่แบบในกองคิวแรกๆอย่างเงี้ยครับก็จะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ว่าพอออกไปเรื่อยๆสัก ประมาณเอ่อสองสามสี่ห้าคิวก็เริ่มชินขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วแหละครับ
ระหว่างถ่ายทำ
เราเป็นคนกลัวเรื่องเราเป็นคนกลัวเรื่องสยองขวัญอยู่แล้วด้วย พอมาเล่นแบบนี้มันยังไงคะ
จริงๆก็ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เขาว่าจะกลัวหรือจะกลัวหรือเปล่าแต่จริงๆก็ก็กลัวเหมือนกันอย่างเวลาแบบ แอบกลัวผีเหมือนกันครับซึ่ง
ก็พี
ก็ถือโอกาสขุดความกลัวของตัวเองนั่นแหละครับออกมาออกมาใช้ด้วยเหมือนกันในการแสดง
แล้วรอดไหม กับความเผชิญหน้าความกลัว
ก็
เฮียเฮียเฮียหัวเราะ
ดูเหมือนพี่ซีอยากเล่าพี่ซีว่าเออน้องเป็นยัง
เฮียหัวเราะ
พี่พี่ซีเหมือนมีอะไรจะเล่า
ไงบ้างพอเข้าฉากที่แบบกลางคืนแล้วต้องมีผี
จริงๆน้องไม่ได้กลัวเลยเอาจริงและด้วยความรู้สึกตัวเองก็
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้แบบเข้าซีนกับ พี่ทับทิมครับผมแต่แบบว่าดูแบบหลังมอบ้างครับผมแต่ด้วยความรู้สึก
อ๋อ
หนูไม่น่าจะกลัวขนาดนั้นน่ะ
แต่จริง
เพราะว่ารู้สึกว่ามันการการถ่ายทำแต่ถามว่าบรรยากาศโดยรอบก็
ๆอืม
น่ากลัวอยู่ฮะ
เออ
บรรยากาศน่ากลัวครับแต่ว่าคนในในกองคนเยอะครับอาจจะไม่
<laughs> บรรยากาศ
อ๋อ
ได้กลัวขนาดนั้นเพราะว่าหน้าเซตก็มีพี่ๆยืนอยู่กันหลายคนเหมือนกัน
แต่พอตัด
จริงๆต้องมีแก้เขาเรียกต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบเออต้องไหว้ก่อนเล่นหรือว่ายังไงมาสำหรับนิวนิว
อ๋อมีมีครับใช่อย่างตอนเอ่อมันจะมีอย่างในตัวอย่างสั้นๆจะเห็นว่าสิเอ่อมีตกน้ำด้วยซึ่ง location นั้นก็ถ่ายในป่าครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่ก็มีการจุดจุดธูปไหว้เหมือนกันครับผมก็ไปไหว้เหมือนกันขอใช้สถานที่ครับ
แล้วระหว่างถ่ายทำมันมีปัญหามาทั้งคู่ที่ฉากไหนที่มันยากๆหรือว่ามันต้องทำการบ้านหนัก
อืม
ส่วนใหญ่ ของผมเป็นฉากแบบว่าดำน้ำลงไปครับผมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเราไม่ได้มีประสบการณ์แบบเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้เก่งครับผมแล้วก็ต้องลืมตาในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ สนุกดีฮะท้าทายดีได้ทำอะไรใหม่
ไม่นิวล่ะ
ผมก็จะเป็นซีนเอ่อถ้าถ้าเป็นการ อุปถ้าเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำก็จะเอ่อบางคิวอย่างเงี้ยครับอย่างคิวที่ถ่ายในป่ามีฝนตกด้วยก็ทำให้ต้องหยุดหยุดการถ่ายทำไปสักพักหนึ่งครับเราถึงจะมาถ่ายต่อซึ่งก็แอบเสียเวลาเหมือนกันครับใช่แต่ว่าถ้าเป็นความยากหรือความท้าทายในการแสดงก็ จริงๆถ้าเป็นซีนในน้ำชอบครับชอบเพราะว่าชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
ชอบเล่นน้
เออ
<laughs> ชอบเล่นน้ำเพราะรู้สึกว่า พอมีพอเห็นว่ามีซีนในน้ำปุ๊บอ่าดีใจแล้ววันนี้ได้เล่นน้ำสนุกแน่เลยแต่จริงๆมันไม่ง่าย
ำ
แต่
มันไม่
เลยครับ
มันเป็นบ่อ
ง่ายเลย
ในน้ำ
จริงๆเลยนะ
มันเป็นบ่อจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็
ต้องเหมือนต้องเรียนการหายใจครับผมเวลาน้ำลึกมันต้องแบบมี
เออเออ
อืม
แรงดันหรือว่าการหายใจเข้าออกที่มันมีภาษาของแบบทางการของนักดำน้ำ
ใช่ครับมีพี่มีพี่ๆมาสอนด้วยแล้วก็แบบ
ก็มี safety ที่ดี
ใช่ครับแต่พี่ๆเขา
มีครับมี
safety อยู่ข้างๆอยู่รอบๆตลอดเลยปลอดภัยแน่นอนครับ
อืมไอ้หนึ่งฉากของเราที่จะต้องเป็นมีมแน่นอน
เป็นมีมไปแล้วแหละพี่ว่า
น่าจะน่าจะเป็น
ตาเหลือก
ตาเหลือก
ไปแล้วครับตอนนี้
ตาเหลือกไปเลย
<laughs> ตาเหลือกไปแล้วครับ
เออ
ก็ ซีนนั้นเป็นเอ่อซีนที่ ตอนตอนแรกที่เห็นบทก็คิดว่าน่าจะเล่นยากพอสมควรแล้วก็เพราะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยครับพอได้เล่นจริงก็ก็ยากเหมือนกันครับใช่แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ทำเต็มที่แล้วครับก็จะเห็นว่า เป็นแบบตาเหลือกขึ้นไปโดนเอ่อโดนผี
โดนผีสิง
พูดได้ไหมนะพูดได้แหละครับ <laughs> พูด
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วลูกพูดไปแล้ว
ไปแล้วพูดไปแล้วด้วย <laughs> โดนผีสิง
หนูถ้าไม่โดนผีสิงก็เป็น
เออเป็นมันไม่ปกติ
มันไม่ปกติอยู่แล้ว
แต่
ไม่ต้องเจอผีสิง
แต่แต่อันนั้นอะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
มันอ่า
จริงๆมีมีอะไรที่แบบให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับซีนนั้นก็เมื่อกี้เฮียก็แซวไปแล้วด้วยว่าหนูต้องเป็นมีมแน่ๆเลย
ของในเรื่อง
เออ
จริงๆแอบเห็นมานิดนึงครับผมใช่แอบเห็นมา
เออ
อ่ะแล้วอย่างฉากเข้าพระเข้านางแบบสไตล์หนังพีเรียดมันจะเป็นแบบไหน
มีพายลงพายเรืออะไร
ด้วยความพีเรียดด้วยความโรแมนติก
เออโรแมนติกยังไง
โอ้ยเรือเรือ
อืม
ครั้งแรกที่นั่งน่ากลัวมากครับเพราะว่ามัน มันมีพี่ๆ safety เพราะว่าเรือมันแบบ
โครงเครง
ของเพลง
โคลงเคลงแล้วมันแบบเรือมันบางแล้วต้องนั่งแบบเกรง
เออ เออ
หนูถ้าเราแบบตกไปก็คือแบบเวลาไม่ทันแน่นอนนั่งเกรงอย่างเงี้ยแล้วก็พายเรือ
ใช่ครับแต่ก็ไม่ตก
ไม่ตกครับไม่ตก
<laughs> อาจจะกลัวๆตกนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้นั่งเรือแบบนั้นด้วย
อืม
ใช่ครับ
มุดมุดมุดความโรแมนติกความแบบความสวยของฉาก love scene love อะไรอย่างเงี้ย จะมีให้เห็นไหม
โอ้ยมีมีให้เห็นทั้งเรื่องเลยครับ
อืม
เออ
ผมน้องเนื่องจากแบบสถานที่ที่เราถ่ายทำด้วยบึงที่ถ่ายทำด้วยแล้วก็บ้านสิทธิกรกันนะครับแบบสวยมากครับผมแล้วก็ในอารมณ์แบบแสงเทียนด้วยหรือว่าในป่าด้วยครับผมจริงๆผมชอบ
เออ
ซีนดำน้ำมาก
อ๋อ
ใช่สวยมาก
นุนิวชอบไหม
ชอบครับ
ชอบอะไรจ๊ะ
ชอบพี่ซีเหรอ
ชอบสีเหรอ
ชอบกิน
ชอบเล่นน้ำครับ
เล่นแล้ว
<laughs>
ชอบเล่นน้ำจะได้
อยาก spoil มากแต่
ชอบ
เออ
หนูหนูไม่
เล่นน้ำ
นี่คือ
ทำอะไรเลยอ่ะ
คือกลัวกลัว spoil ใช่ไหม
เดี๋ยว spoil ครับ
เอ อกลัว spoil หลุดอ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เออ แต่ดำน้ำเล่น
ทุกอย่างมันใกล้จะได้ชมกันแล้วอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะ
ครับก็เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนก็จะได้ชมภาพยนตร์นี้พร้อมกันแล้วครับก็จะมีที่ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเป็นจำนวนสามรอบครับแล้วก็จะมีวันที่
เออ
ยี่สิบ กรกฎาคมที่ฉายเป็นวันแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนมาซื้อ Advance Ticket กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเอ่ออยากจะ ดูเป็น อยากจะดูพร้อมกับทุกคนเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยครับจริงๆเหมาโรงก็ได้เพราะว่าเรามีฟู้ดเล็กๆน้อยๆให้ด้วยครับมีอะไรให้สะสมด้วย
ใช่มีอะไรสะสมด้วยจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับซีนิวทุกคนมากที่แบบว่ามีสามรอบก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวซีนิวก็จะไปดูทั้งสามรอบเลยครับผมก็รับรองว่า จริงๆอยากจะเห็น react ทุกคนว่าจะเป็นยังไงใช่ก็ฝากด้วยครับผมในวันเราดูพร้อมกันวันที่
สิบห้า
ห้า สิบห้าใช่ไหมสิบห้า
ครับ ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้าแล้วก็เพลง Ost เพราะมาก
เออ
ยิ่งฟังยิ่งเพราะ
ขายค่ะขายเลยค่ะ
เร็วๆนี้ไหมคะ
ขายเลยค่ะ
ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับ
เร็วๆนี้
เออ
ใช่อัดเพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเพลงก็คือ
เออ
ฟังกับเฮียครั้งแรกแล้วก็บอกอุ๊ยทำไมเพราะจังเลยทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันครับเมื่อกี้ก็มี spoil ไปบนเวทีนิดหน่อยแล้วครับจริงๆอยากจะร้องให้ทุกคนฟังทั้งเพลงเลยแต่ว่า
ได้เลยอ่ะ
เออ
มันยังไม่ได้ครับ
ได้เลย
เฮ้ยมันยังร้องไม่ได้
<laughs> ยังร้องไม่ได้ครับ
ได้เลย
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยวจะโดนตี
ยังไม่ปล่อยนะ
ยังไม่ได้ครับยัง spoil ไม่ได้แต่ว่าใกล้แล้วครับอีกอีกไม่นานจริงๆไม่นานจริงๆครับแป๊บเดียวก็ปล่อยแล้วครับ
อ่า ก็คือเย็นนี้
ยินดีหกโมง
ยังไม่ใช่
เย็นนี้
จะเร็วไป
<laughs>
teaser ห้าโมงแล้วก็เพลงหก
หน่อยครับ
ใช
โมงเลย
่
เร็วไปหน่อยครับ <laughs> ใช่ครับทุกคนต้องรอฟังครับเพลง
เออก็รอเนาะ โอเค
ครับผมก็เดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้นะครับผมก็จะปล่อย trailer ตัวเต็มในทางดูมันดินะครับผมก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับผมเมื่อกี้อาจจะเห็นแบบแสงสีเสียงไม่ชัดนะครับผมก็สามารถมาดูกันอีกรอบนะครับผมแล้วก็มาปั่นเทรนกันได้นะครับ
ใช่ครับถ้าถ้าเมื่อกี้เฮียพูดทางไปหรือยังนะครับ
ดูมันดิ
ทาง YouTube Mandee Channel ครับ
เออ
จะเป็นแบบ โฟร์ เค เลยให้ดูแบบชัดๆเลยครับไปดูกันอีกรอบหนึ่งได้นะ
ปั่นเนาะปั่นเนาะ
ดูกันหลายๆรอบได้
ใช่
โอเค